ก็สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับผม วันนี้เนาะน้องชายน้อยมาเยี่ยมนะครับ ผมเนาะพี่ชายน้อยมาเยี่ยมนะครับไม่ใช่น้องนะครับ พี่ชายน้อยมาเยี่ยมนะครับผม
เพื่อนเพื่อนก็เพื่อน
เพื่อนเพื่อน เดี๋ยวพ่อพายจะให้พี่ชายน้อยเข้าไปเล่นด้วยน้องนะครับผม
เดี๋ยวเพื่อนแบบ
ฮะ
apa bekerja kak kakพ่อคุณหญิง
คือหามุดอยู่
ตัวมุจิน
ลอง
ปัจจุบันว่ามุจินไงคุยว่าให้ว่านะ
เอาพื้นต้นมันให้ตั้ง
มีละกิน มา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 เลย
เออ โอ้ยเดี๋ยวก่อนสิ เฮ้ย กันไว้ก่อน เรา
นี่เปิด
เรา
มาแล้วคนอ่ะ
สักคือ ปลาเก็บบุ ครับไม่จ๋า ไม่ได้อะไรหรอกเขามาหานี่
ใช่ครับสงสัยที่สงสัยนะครับ เอามายังไงเนาะวันนี้เนาะเอามาเนาะ
วันนี้มายังไงครับผมวันนี้นี่
ยังไงเนาะวันนี้เนาะ
มาดูนะครับผมเนาะเด็กสองคนเล่นกันครับแม่จ๋า
ส้มก็นาเจียวจ่าผม
ฮะ
ส้มพันเนี่ยมาตอนที่ส้มพันเนี่ยตอนเอ๊ะ จ่าส้มพันเนี่ย
ข้างหน้า
ได้หมด หักเสียงแล้วหักเสียงแล้ว
มาอีกแล้วพี่ลักกี้ก็มาวันนี้ โอ้วันนี้มาเซอร์ไพรส์ว่ะพี่ลักกี้
นี่คนนี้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 
ยินข่าวว่าเด็กมันดื้อครับ
พี่ลักกี้ก็มาครับวันนี้
เฮ้ย
พี่
เฮ้ย โอ้ยจะได้เอา
ไอไปสุดได้ไหม
คุยนะไม่ครับพี่มาหมอมาตรวจสอบหน่อยครับตรวจสอบ
โอเค
อ้าวไฟสูงอีกแล้วครับไฟสูงแล้วครับ
ไฟสูง <laughs> ดูไฟสูงครับผม
เดี๋ยวเนี่ยไอ้อ่อนบอกกันจะได้ก็จึงเลยนี่จะหึ่งเลยนี่
นั่นหนู
ขึ้นแม่กูจะให้ปลอกเซ็ตพักวัดเลยเลย
กลัวเขาแล้วกลัวเขาแล้ว
มาสองครับวันนี้มาสอง
<laughs> วันนี้มาสองกลัวเลยวันนี้ นะแอะแอะแอะโอ้ยอมแล้วเหรอลูกทำไมยอมเขาเร็วแท้ ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านอย่างไม่ผมนะครับ
โอ้ยเสียงดีจังเลยน้องแสงจันทร์นี่เสียงดีจังเลย
ไปจูไป
นี่ดาวินนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดู
เฮ้ย
แสงจันทร์ครับผม
แสงจันทร์ Channel
เราจะมาเยี่ยมแสงจันทร์นะครับเพราะว่าแสงจันทร์นี่มีเพื่อนครับนี่ดูครับรังเกโดนรังเกแล้วครับลักกี้โดนรังเกแล้ว
เฮ้ย เย้
ระวังพี่เขาลังเกต่อเด้อ
รังเกพี่เข้าแล้วครับผม ถูกไหมครับจำบ้านได้ใช่ครับบ้านแสงจันทร์ถูกต้องแล้วครับ
คะแนนคือก็ ต้องเข้า
น้องจันทร์ออกไปไม่ได้นะครับเพราะแม่เป็นช้างขี้ตื่นนะครับเดี๋ยวไปพาไปวิ่งชนรถชนเรือเขาก็เลยพาเด็กๆมาเล่นด้วยนะครับ นานๆก็จะมีโอกาสวันนี้พี่โพงามไม่ได้มานะครับพี่โพงามอยู่บ้านนะครับ
ไอ้นี่ก็มาเตะไอ้นี่ก็มา ไอ้นี่ก็มาบ้าว่า
เพราะพี่โพงาม
เย็ก
คือไม่รู้จะเล่นเด็กนะครับชนเด็กนะครับก็เลย ไม่พายังไม่พามานะครับผม
ไอ้
ดูแสงจันทร์ครับ
บัวงามอยู่บ้านบัวงามอยู่บ้าน
สูงมากเลยครับนี่ แม่เขาก็ใหญ่อุ้ยแม่อย่างใหญ่
ขึ้นเลยลูก
อ้าว
ขึ้นแล้วนะครับ
อ้าว
ดูครับผม
พ่อพันธุ์บ้านสนาครับต่อไปครับ
พ่อพันธุ์ครับฝึกไว้แต่เล็กๆครับพ่อพันธุ์ <laughs>
พันครับอนาคตหรือเปล่าเนี่ย ภาพชัดมากครับครับพี่นวินครับขอบพระคุณมากนะครับที่แนะนำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวมันรอตรวจสอบนะครับอีกแล้วก็เขาจะยืนยันอีกทีนะครับ คนไหนเนี่ย
ข้างนอก
เนี่ยแน่นอน
เอง เออเดี๋ยวยืนเออ
โอ้ย
มันยืด
ดูครับเดี๋ยวนี้ไทย happy โดนจัดการแล้วครับ happy โดนจัดการ ครับ happy กลัวแสงจันทร์นะเพราะว่าแสงจันทร์ดื้อนะครับ น่าเกลือน่าเกลือเจียงเยอะ หาเริ่มถือความ นี่ครับ เฮ้ย ว่าแสงจันทร์นี่ยังไม่รู้ภาษานะครับจะชนนะครับ กลัวนะไปเลย ไปนู่นไปนู่น
มานี่มานี่มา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 
ไม่เอานะ30ท่านนะครับ นี่ครับแสงจันทร์อายุ1 ปีนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ออกไปหมุนขาหลังไปแล้วหนึ่งดอกครับนี่ ดูขาหลังไปแล้วหนึ่งดอกครับผม นี่ครับที่คน
<laughs> น้องลักกี้อยู่ไม่ได้แล้วทนความซนของน้องแสงจันทร์ไม่ได้แล้วครับผมเนาะจะไปแล้วจะออกแล้วมาอยู่แล้วค่ะ หนูมาอยู่แล้วครับพ่อควาน
ถอย ถอย โอ้ย โอ้ย
น้องดื้อเหลือเกินหนูไม่อยู่แล้วค่ะ
น้องแสงจันทร์เคย โซ่ที่ขาหลังครับฝึกใส่โซ่ครับ เขาจะฝึกใส่โซ่นะครับเพราะเวลาที่ แยกออกเนี่ยเวลาแยกแม่ออกโซ่เขาจะได้รู้จากโซ่นะครับโซ่
ดะสิพอดะบุญสิ
เตรียมไว้อยู่นั่นแหละ
เปิดโอ้โหบุญเปิดปั๊มเปิดปั๊ม บุญเปิดบุญเปิด
โดนแน่ happy
ต้องเปิดปั๊ม
happy โดนต้อนแล้วครับ
ปิดอากีถอยรั่ว
พี่โดนต้อนแล้วครับ นี่ครับผม คอกมาตรฐานนะครับคอกดีมากเลยนะครับคอกใหญ่มากเลยได้ กี้เอ้ยกี้
โอ้ยเนาะ
ทำน้องเด้อกี้
มันเล่นกันเลยเนาะ
แน่
แน่แน่โดนขาหลังไปแล้วหนึ่งดอกครับโอ้ร้องเลย
ตีคิกแล้วครับ
โดนขาหลังไปหนึ่งดอกถึงกับร้องเลยครับแสงจันทร์
แต่เราเห็น
ปีละพอ
สัตว์ดอกดุงให้เลยจุนี่ เยขาตัวเลย
อืม
มึงไล่มาเท่ากับ300
ปาตั้มห้ามพูดอู้อ้าอื้อนะครับพูดเสียงอู้อ้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวลักกี้จะวิ่งมานะครับ
ว่าไงลูก
สลาฝึกนะครับ
ฮะ
บ้านสลาสามเชือก
แต่เราคาราสัตว์นอนเลยฟาดลำคุยเลยโนเลย
ว่าไงลูกหื
นี่ครับแข่งอนุบาลบ้านสลา จาก3ตัวร้อย4ตัวร้อยก็จะเป็น5ตัว6ตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ
รอครับรอก่อน
อันนี้แค่1ปีนะครับประมาณสัก1ปี
7-8 เดือนนี่แหละครับ
1ปีครึ่ง อย่างขั้นต่ำนะครับเราก็จะทำการฝึกนะครับ
ตัวเท่ากันแล้วกับพี่ชายน้อยนี่
ทำโน่เลย
ครับผม
ครับ
ใช่ครับแสงจันทร์นี่
ครับก่อนลูกครับ
อยากมีเพื่อนเล่นเนาะก็เลยพามาเล่นนะครับ
ดู
เพราะว่าปกติถ้ามีคุณป้าทองคำอยู่ด้วยก็มันจะเต็มห้อง
ดูไอเอียดดูเลย
สวัสดีความพุทธด้วยนะครับครับผม
สวัสดีครับ
ร้อยกี่ร้อยเอ้ย
ครับ
ไปทางบ้านเขา
ไปเด็กโวกับมังคายไง
นี่ครับดูเรียบร้อยนะครับแสงจันทร์ นี่
ไอ้มุดปุ้งอาจารย์ที
ไปเลย 4ตัว 150
เด็กกัน ดันโดงเรื่องอาจารย์แล้วบังจ้ากับบังกำอาจารย์
ลองเอะมีเสียงแล้วนะครับนี่ตัวนี้
อ้าว
พี่อย่าเตะหนูสิพี่
อย่ากลัวนะลักกี้บอกอย่ากลัวนะครับ
แล้ว
โดนพี่ลักกี้สอยเอาแล้วนะครับ
โอ้ยมันอ่อน
<laughs> มีเสียงด้วยนะครับ
หนีแล้วครับ
พี่ลักกี้ทำไมทำหนูเนี่ยพี่ลักกี้
โดนไปหนึ่งดอก
ที่พี่ลักกี้ถอยหลังให้นะ
หาแม่ลูกเลย
หลังให้เลยครับผม
ครับพอพี่ชายน้อยนี่จะเดินจะหันหน้าเข้านะครับ
ในไอ้ตัวมุจีจะวาด วาดได้เนาะ
เดี๋ยวลักกี้เตะขาหลังไปหนึ่งดอกหนีเลยครับ
มาเล่นแล้วมาเล่นกับพี่ลักกี้แล้วมาเล่นกับพี่ชายน้อยดีกว่าเนาะ
ขึ้นในตัวเลยครับ เหยียบแฮปปี้แล้ว
เล่นกับพี่ชายน้อยดีกว่า
happy happy
โอ้ happy เหรอเปลี่ยนชื่อแล้วเหรอโอ
ครับ happy เป็นชื่ออะไรครับ
้ เขาอยากได้ชื่อ happy แล้วใช่ไหม โอเคครับผมเนาะ
แสงจันทร์นี่เป็นช้างที่เขาสีออกมาสวย
ชื่อแฮปปี้นะครับผมเนาะ พี่แฮปปี้นะครับผม
เพราะว่าคุณแม่เขาใหญ่มากนะครับ
สวยตาร้อยตัวมันตัวไหนเนาะ
คุณแม่เขาใหญ่มากเลย
โอ้สวยตาเลย
แต่ว่าคุณแม่ไม่เต็มบาทแค่นั้นแหละ
ไปไหมฮะ
ไม่เต็มบาท
แม่นี่ไม่ค่อยเต็มบาทนะครับ พาเดินไม่ได้จะพาลุกวิ่งอย่างเดียวนะครับแล้วก็วิ่งวิ่งแล้วเอาไม่อยู่ด้วยนะครับก็เลย ไม่ได้ออกไปไหนตั้ง1 เดือนตั้ง1 ปีกว่า3 ปี3 ปีแล้วนะครับที่ออกไม่ได้ออกหลักตรงนี้นะครับ3
3 ปีแล้วตั้งแต่กลับมาจากโควิด
ปี กลับมาจากโควิดก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ3
กลับมาจากปางช้างไหมน่ะ
ปี นี่นะครับผม เอาไม่ได้นะครับเอาไม่อยู่นะครับ สวัสดีแม่ FC ยามเย็นด้วยนะครับผม
ผมมาจากเนี่ยน้องเลยจะเริ่มไงเป็นปลโคโดเนี่ยไปว่าเนาะ
แชร์หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจขึ้นเหยียบแล้วครับเออ โดนแล้วครับเอ้ย พ่อพันธุ์ตัวนี้
อ๋ออย่านะครับ
นี่แสงจันทร์
<laughs> อย่านะอย่าทำน้อง
วัน นี้มาสามนะครับไม่ได้มาหนึ่งนะนี่มาสองนะ
happy นะวันนี้เขามาลุมนะลูก
ก็
วันนี้มาสองนะครับผมเนาะพี่ลักกี้ก็มา
อย่านะลักกี้มีพี่คุมนะ
วันนี้ <laughs> วัน
happy นะ
นี้น้องแสงครับผม กระดิกไม่ได้เลยครับกระดิกไม่ได้เลย
ว่าออกไปไม่ได้นะครับเรา
เล่นกับพี่ happy ไม่ได้เลยวันนี้
ความเสี่ยงนี่ไม่ได้เลยนะครับออกไปคอหักตายเนี่ย นะครับ สูงเกือบเท่า happy ใช่ครับผม ไม่ได้ออกเดินเลยครับเพราะว่าออกจากนี้วิ่งเลยครับ ไม่ใช่ ดูนะครับขึ้นแล้วลักกี้ขึ้นข้อเขาทำไมลูก ลงมา
กายกรรมครับกายกรรม
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมแล้วครับผม เอาเดี๋ยวก็ขาแปลงอีกเอา ลงมา
เอ๊ะ
ใช่ครับชายน้อยสู้แต่บัวงาม
โอ้ย
บัวงามนี่เรายังไม่กล้ามานะครับเพราะว่าปีกงายาวนะครับเดี๋ยวแทงโดนน้องโดนตาโดนอะไรเลยลำบากเลยนะครับผม
สู้เนอะแต่มาแล้ว ผ่านคุณจะฟื้นแล้ว
ลักกี้ล็อกคอตีเข่าโอ้
สู้ตั้ม
ไม่รู้เต็ม
ลักกี้ใจกี้ฟาดหางครับ
แต่ปัดรุ่นครับเมื่อกี้ฮะ
แน่นอน
ยืนปัดได้สู้เลยกี่ฮะเถอะสักที
เอาละครับ
ยังไงคันยืนปัดได้หลายสู้เลย
อะไรมุดมุดมุดคือ
อันหัวบอกแล้วอันข้อเนี่ยมันจะยืนได้สู้เลย
เสียงดีเนาะแสงจันทร์เนาะ สวัสดีทั้ง91ท่านนะครับแม่ครับผม
เอ๊ะ
มาเลยครับ อย่ามา
อยากจะเล่นน้ำเขาจะเล่นน้ำ ไปไปไอ้สายอะไร
เดินถึงแม่ควานเดินตามแม่ควานแล้วครับ
ทำไมลักกี้ฮะลักกี้
เราอยู่ยังไง
จะละ
ไปหาแม่แล้วครับ
แม่งอนยังเป็น
โอ้หิวน้ำครับกินน้ำ
อย่าเพิ่งไปอย่า
เดี๋ยวมาทางนี้เดี๋ยวมาทางนี้
กินน้ำครับกินน้ำ
เดี๋ยวทางนู้นกินก่อนแป๊บนึงไอ้เจ้าเนี่ยเอาแก้วยกไป
เราจะ
แม่เอาสายยางมานี่
เฮ้ยนี่ครับ
เดี๋ยวก็ให้กินทางนี้
เราจะไปเล่นน้ำฝั่งนี้นะครับ
มากินทางนี้กินทางนี้
เพราะว่าลักกี้นี่ไม่สามารถที่จะไปหาแม่ของแสงจันทร์ได้นะครับถ้าไปหาแม่ของแสงจันทร์นี่โดนแน่นอน โดนเตะแน่นอนครับแม่แสงจันทร์นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
ชื่อตะจ่ายเลยอ่ะ
อีกแล้วครับขึ้นอีกแล้วครับ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยตาย
ไม่หิวน้ำมึงบอกลูก
โดนเลยครับ
ฮะ อย่าไปกวนเขารักโอ้ยแล้วตายอย่าไปกวนเขาลูกอย่าไปกวนเขามองยับยังรอดเถอะเนาะ
มาระวังเดี๋ยวคุณไทยไปเลยพี่หนุ่ม เออ ฮึบ
โอ้ยมาคุมแต่ เนาะ
โดนตัวเดียว เห็นลักกี้เข้ามานี้เลย
<laughs>
ก็รู้เหมือนกันเนาะช้างนี่โอ้ช้างนี่เขารู้เหมือนกันนะครับ ระวังหลังให้ด้วยนะเมื่อวาน
เขารู้เหมือนกันนะ
ไปกี่เอ้ย
เอาเลยครับ
โอ้ยมีความสุขจังเลยน้องแสงจันทร์วันนี้
แสงจันทร์วันนี้ happy มากครับแสงจันทร์
กี่เดือนแล้วนี่กี่เดือนแล้วนี่หลายเดือนแล้วมั้งนี่ที่ไม่ได้แปลมา
หลายเดือนแล้ว
ตั้งแต่อากีจูฮะแต่บัวงามมา
สวัสดีครับอยู่กับเชื่อง
ตั้งแต่พี่บัวงามมาก็ไม่ได้
วันนี้มีโอกาสก็พามาเล่น
เล่นด้วยกันเลย
ไม่มีเวลาเลย
ที่งามนี่มาเห็นช้างน้อยกลัวนะครับก็เลยไม่ได้พามา ออกจะกลัวหน่อยกลัวแสงจันทร์ด้วยซ้ำก็เลยไม่ได้พามา
หมดละไอ้แก้เลย
แดงบ้านชลาไม่ใช่3 ตัวร้อยแล้วเป็น4 ตัวร้อย ซื้อ3แถม1
น้อยลักกี้ฉลาดมากครับ
ไหน
อยากเล่นน้ำเนาะทำฝักบัวให้น่าจะดี มันแต่ละพื้นที่มันไม่ค่อยมีพื้นที่นะครับมันแคบ
แคบทีนี้แล้วมันจะแฉะ
บ้านก็แคบนะครับแต่ว่า
มันต้องมีแบบที่กว้างๆหน่อยแล้วก็
ดีนะครับ ใช่ครับถ้ามีที่กว้างๆหน่อยเราจะปล่อยให้วิ่งเล่นเนาะ
ใช่ แล้วทำคอกไปใหญ่ๆไว้เลย
เอ๊ะ
ทำพวกใหญ่ๆเลยปล่อยเด็กๆเล่นสัก
แล้ว ใช่แล้วก็ปล่อยให้เด็กมันเล่น
พื้นที่สัก3 ไร่อย่างนี้นะครับแล้วก็
ครับ
ทำคอกแล้วก็ปล่อยให้เล่นเลยทำสระน้ำให้ด้วยเนาะ
อืม
น่าจะดีว่ะ พา happy มาให้น้องรังเกเลยพ่อ
โอ้ได้แล้วได้จังหวะแล้วนี่ <laughs> ชอบจริงๆเลยเชือกไหนที่นั่งลงนี่แสงจันทร์ชอบ <laughs> พี่ลักกี้นั่งลงแสงจันทร์ชอบยิ่งชอบเลย
ปีนใครปีนลักกี้นะครับลักกี้นั่งลงจะปีนนะครับ
<laughs> อาซาเอ้ยคืออดิ่งกันเนาะหน้านี่
ว่าตู้อีตู้อีเออ
แต่ว่าไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโดนลักกี้เตะมาแล้วไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ นี่จะทำแต่ตัวเล็กนี่แหละ
<laughs> ใครตด
ตดแตก
<laughs>
โอ้เมื่อกี้ตดตัวเอง
หาคนตดไม่ได้
โอ้ ใครตดเมื่อกี้3 ตัวนี่
ลักกี้ลานแดง
เออ
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วจริงๆเลยเนาะ
ไป
โอ้ยโดนทั้งหางโดนทั้งหางโดนทั้งขาครับแสงจันทร์ครับ
เออ
<laughs> น้องกระตากันมา
วัวงามไม่ชอบเล่น ชอบยืนหล่อๆใช่ครับไม่ชอบเล่นครับผมก็เลยไม่ได้พามา เมื่อกี้พามาแล้วนะครับก็เลยพากลับนะครับเขาแบบ
เอ๊ะอี
ถ้าเป็นคนก็แบบหวงเนื้อหวงตัวไม่ค่อยเล่นสกปรกนะครับก็แบบสะอาดสะอาดนะครับก็เลย ไม่ได้พามาเนาะเดี๋ยวจะเอางาไปโดนแสงจันทร์นะครับ
อย่างนี้สนุกนะเนี่ย
อันตรายนะครับ
เวลาเขาจะกลับเด้อทีนี้ <laughs> รอดูเวลาที่เขาจะกลับอีกทีนึงเด้อ
บ้าเลย
เป็นบ้าเลยทีนี้
ดูด้วยพี่น้องเด้อมาเบิ่งครับมื้อนี้
นานๆทีครับนานๆที
ทีหนครับ
เอ๊ะกี้
อย่าทำน้องเมื่อกี้เด้อ
อย่านั่งทับเด้อกี้เอ้ย
กี้
มีเพื่อนเล่นเยอะวันนี้มีเพื่อนเล่นเยอะ
ลุ่มเลยโอ้ย
โอ้ยลุมเลยครับลุมเลย
ดี
โอ้ยนู่นทั้งพี่ทั้งน้องเลย
แก
กี้เอ้ย
ทีนี้ อ้าวแสงโดนลุมแล้วแสงโดนลุมแล้ว
อ้าว
หนีครับหนี
แสงโดนลุมครับแสงโดนลุม
โด
โอ้ว่าไงลูกฮะโดนพี่ๆเขาลุมเลยบ่
นแฮปปี้ขาหลังเตะลักกี้ครับเตะแฮปปี้ครับ
เนาะ โอ้มาฟ้องพ่อบ่โอ้ยนอนอพี่ๆทำไมทำอย่างนี้นี่
โอ้ย ต้องมา
หนูว่าจะเล่นน้ำซะหน่อยหนูว่าน้องจะนอนเล่นโคลนซะหน่อยพี่ๆลุมเลย
ไปลูกไปไม่ต้องบังลูกไปเลยลูกไปเลย กี้ไปเลยลูกไม่ต้องบังพ่อถอย
ถอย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 แม่ไปไม่ได
ไปเลยไปเลยไม่ต้องห่วงพ่อไม่ต้องห่วงพ่อมีพ่อ
เรือโอ้ย ไป เลย คุยได้กี่คุยคุ้มเลยไปว่ะ
สำนักกีดนะเห็นไหม
เออ
ไปไม่มีใครทำพ่อหรอกไปนู่น
เออตูนเลย
นู่นไปเล่นนู่นไปสามตัวไป
นั
เออ่
นพี่ลักกี้ ชอบแกล้งน้องกับพี่ลักกี้นี่
เดี๋ยวผมโดนเบียดครับ ตอนนี้โดนเบียดอยู่ครับ ไปเลยกี้ไป
มีความสุขครับผมเนาะ
นี่
นานๆน้องจะได้เจอเพื่อนนะครับผมได้มีเพื่อนมาเล่นอย่างนี้ครับผม
กี้ เตะ
เออ
เจ้าเศร้าช่วงที่เขาจะไปนี่แหละครับ
ไม่ต้องพ่อไป
<laughs> ช่วงนี้สนุกสนานใหญ่ครับผม
ให้เขาดู
แต่ตอนเขาจะไปนี่ครับก็มาดูอีกทีนะครับแม่ๆจ๋าว่าจะเป็นยังไง
เออ
เจ้าคือกันเจียงได้กันเนาะเจ้าคือกันเจียงเร็วเออไอ้ฟื้นเร็ว
ไปเล่นกับเขาเขาเล่นไป
หนีพี่ลักกี้มาหนี
เอ๊ะ
<laughs>
ต้องปิดประตูไว้นะครับอย่าให้เข้าไปหาแม่แสงจันทร์เด็ดขาดนะครับถ้าเข้าไปแล้วโดนชนล้มแน่นอนเลยครับ เพราะว่าแม่แสงจันทร์นี่ไม่เอาเลยครับไม่ชอบเด็ก ก่อนที่แสงจันทร์จะกินนมได้ประมาณ1 อาทิตย์นะครับทั้งเตะทั้งถีบ
เอ๊ะอี
นะครับทั้งลองเลยครับ
ครับ
โยนเยอะโยนเยอะเมื่อกี้
ธรรมดาครับช้างไม่รู้ภาษาเนาะ
โยนซาที่เลย
เอา
เอา
เลยเอา
โดนยาแล้วครับ
นะ กินด้วยกันอร่อย
ครับที่
ทางนู้นไม่กินทางนู้นจะเล่นกับเขาอย่างเดียวเลย
ลักกี้
น้องแสงจันทร์นี่
อยากเล่นไม่อยากกินนะครับ
แสงจันทร์นี่ กี่ปีกี่ปีประมาณกี่เดือน
1 ปี 2 เดือน
ฮะ
1 ปี 2เดือน
ไม่จะเอาออกนะ
ฮะ
แยก
แยกกะว่าจะ2 ปีครับผมเพราะว่าให้โตเลยเพราะว่าน้องไม่เคยได้ออกไปไหน
ใช่ครับอ๋อ
จะได้มีภูมิต้านทานนะครับผม
ฝากไว้ 2 ปีนะครับแยกออกจากแม่นะครับ
แล้วนั่นมาแล้วปีคิดแล้วครับ แต่ว่า
มือสั่นนะครับมือสั่น
จะได้พอออกมาแล้วก็จะได้
ไม่ค่อยได้ติดกล้องก็มือสั่นนะครับแม่ๆครับ
เลี้ยงดูตัวเองได้อย่างสบายนะครับ
ถือแต่ตะขอนะครับตอนนี้ถือกล้องมือสั่นนะครับตอนนี้ นะครับพอเรา พอไหนเราผูกกับบ้านมันไม่ได้ออกไปไหนก็ฝึกนี่นะครับ ออกจากบ้านก็จะซึมได้เล่นต้นไม้ได้อะไรบ้างก็จะซึมของนี้
ตอนนี้พ่อควานก็ไปไถ ที่ ตอนนี้จะพาน้องช้างเดินทางไกลไปปลูกหญ้านะครับระยะทางประมาณ5 กิโลเมตรนะครับเพราะว่ามันจะมีป่าเยอะ
ครับ happy ครับผมใช่ครับ
เราจะปล่อยให้เป็นช้างป่าเลยครับ
ดูความโตครับความโตนี่แสงจันทร์ก็สูสีกับ
ที่นี่นะครับ เราจะผูกที่โซ่ไว้แล้วก็จะปล่อยน้องช้างสู่ธรรมชาติลงเล่นด้วยกัน
ลัคกี้เลยนะครับแสงจันทร์นี่ 1 ปีกับ3 เดือน ลัคกี้3 ปีนะครับ
เราจะมีบ้าน
อร่อยไหมลักกี้
โคกไปด้วยนะครับ
ฮะ
ปีที่3 ปีโตเท่ากันเลยครับเนื้อหนังแสงจันทร์ก็ดีกว่าด้วยครับ
อร่อยไหมครับ
2 ซุ้มก็ทำ
ก็จะดีกว่าด้วยเนื้อหนังก็มี
ที่เลยครับ
หลาย แน่
อะไร
ก็
ไม่รู้นะครับ
หยุดนะ หยุดนะ
ก็เริ่มเหนื่อยแล้วครับ พอเล่นอีกแล้วก็เริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มแบบเริ่มปวดเบาๆ สวัสดีครับ
น้องมีความสุขนะครับตอนนี้ ออกมาจากที่นี้นะครับ
ตอนนี้ 5:30
เดี๋ยวมันจะกินก่อนได้
เป็นไรครับอีกสักครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราไปทำงาน
ดูครับเอาอีกแล้วครับผม
นะครับนี่แสงจันทร์
ครับขอเวลา
ชอบอย่างนี้ครับชอบเป็นอย่างนี้มากเลยครับ
จะขี่เขาอีกแล้ว
เอาอีก
น่าจะอนาคตพ่อพันธุ์ครับพ่อพันธุ์ของบ้านตลาของเรา นี่นะครับอ้าวดูมีเตะขาหลังด้วยอ้าวดูข่ยับเข้าครับอ้าวดูขยับด้วย
นี่เตะขาด้วยครับนี โอ้ย
ขาหลังเตะน้อง
แดดน้อยแท้
<laughs> ครับผมลักกี้นี่ไม่ได้ครับขาหลังกับหางเนี่ยฟาดอย่างเดียวเลยครับ
กวนเขาใหญ่เลยครับผมเนาะ
บางอ้อลูกขาครับดูท้ายแม่เขาอยู่ผมว่า
พี่ลักกี้ ไม่กล้าเล่นกับพี่ลักกี้แล้วโดนพี่ลักกี้สอย
ไม่ไหวนะครับ
กินแล้ว ไปละลาย
บาดแตกแน่
คึกคักมาดูเด็กๆครับผม
คือเราต้องปล่อยครับพวกนี้เราจะทำคอนเทนต์ปล่อยป่าครับปล่อยป่า
วันนี้พาเด็กๆออกมาปล่อยสักหน่อยครับถ้าเรามีคอกนี้ก็ดีนะครับ
ทางนี้ไม่สู้เท่าไหร่ครับผมเนาะ
เรา
เพราะ
พี่
ก็มี
ว่าหญ้า
happy ไม่
เพราะว่า
เยอะมาก
ค่อยกวนเท่าไหร่ก็เลยเล่นกับเขาได้
นะครับ หญ้าป่านะครับเยอะมากนะครับแต่ว่ามันจะไกลหน่อย
ด้วย
เหนื่อยแล้วมั้งลูก
ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราก็ไปปลูกหญ้าด้วยตรงนี้แล้วก็ให้มันอยู่
ขี่พี่
ดีคร
ชายน้อยแท้หน่อย
ับ ทุกคนนะครับที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผม
โอเค
ขอฝากข้อมือกันด้วยนะครับ
มีเพื่อนขี่นะครับมีเพื่อนเล่นด้วย ก็อยู่นานๆก็จะมาเล่นกับเขาบ้างนะครับ
กี
สวัสดีครับตามนี่คือยุทธศาสตร์เมืองไทย
้ นี่ครับนี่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 
นี่นะครับภาพ
เนี่ย
capture นะครับ
สวยครับสวยครับภาพนี้สวยมากๆเลยครับผม
ตรงนี้เอา
ครับคนหนึ่งมีงานคนหนึ่งไม่มีงานครับผมพี่โดโด้กับน้องบัวงามคงต้องผูกใช่ครับ ไม่ได้นะครับเดี๋ยวต่อสู้กันแต่พี่โดโด้นี่ผูกแน่นอนอยู่แล้วปล่อยไม่ได้แน่นอนครับ เพราะมันจะออกมาหลุด
โอ้ยทำไมพี่ชายน้อยหมดแรงแล้วลูก
ขาอ่อนครับใจน้อยขาอ่อนแล้ว
เนาะ ขี่หลังบอยอย่างนี้ก็โอ้โห ไม่ไหวแล้วลูกขาอ่อนแล้วหนูเตะเลยเออน่ะทำไมดื้อแต่เนาะน้องนี่ฮะ
เริ่มโมโหแล้วครับเริ่มโมโหแล้วลัคกี้เริ่มโมโหแล้ว
พี่เริ่มโมโหเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
มีการโมโหด้วยครับ
ไปเล่นกับพี่ลักกี้นะครับ
เข้าแต่มุมเลยโอ้ เข้าแต่มุมเลยครับ
คุมแต่พี่ชายน้อยอยู่นี่แหละ
ดูครับจะเข้าแต่มุมเลย
มีความสุขครับวันนี้น้องแสงจันทร์ครับผม
โดนดีแล้ว
ยังดีนะครับพี่ชายน้อยขนาดนี้ยังอีเลยครับถ้าเป็นพ่อควานจะทำยังไงครับนี่ <laughs> จะขี่หลังแต่พ่อควานอย่างเดียวครับผมเนาะอยู่ด้วยกันนี่
ใกล้กันแน่นอนครับพี่วันนี้เดี๋ยวเราเอาแสงจันทร์ไปผูกไว้ก่อนนะครับ
ตอนนี้ก็พี่ๆเขาจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ก็ต้องหลอกให้
อี
ก็มาหลอกน้องให้พ่อควานหลอกผูกน้องไว้ก่อนนะคะ ไม่งั้นจะวิ่งตามพี่ๆแน่ๆเลยค่ะ
ที่กลับบ้านไม่ได้นะครับเพราะว่าแสงจันทร์
มากี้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 มานี่มากี้มา
ดูนะคะ
กี้มานี่มากี้แล้ว
เดินวนตามเขาเลยนะคะ
สวย
ล่อมากันแล้วล่อมากันแล้ว
ลักกี้เหนื่อยนะครับ
ล่อมากันแล้วล่อมากันหรือเปล่า
ตอนนี้โดนกันไว้แล้วครับผม
เกิดตะปูแล้วอันตราย
โอ้
ไปดิมันจุดทั้งนี้เนี่ยจุดไปเป๊ะเนี่ยไปเป๊ะมันเอ๊ะอันนี้นี่ทั้งนี้เออ
ดูนะคะ
ไปจะป้าไปไอ้ดิ้ง
รักนะเด็กๆครับเดี๋ยวกี้มานี่ก่อนครับจะรอปลูกแสงจันทร์ไว้ก่อน
ดูนะคะ ว่า พี่ๆจะรอ
เพราะว่า เราต้องปลูกแสงจันทร์ไว้นะครับ
แอบตั้ง
รอเลยพี่เปิดเลยเปิดเลยว่าเลย
มามามา
พี่ๆเขาจะกลับแล้วนะคะ
กี้ขาหลัง โดนแล้วครับโดนจนกลัวแล้วครับแสงจันทร์กลัวแล้ว
เชิญเด็กๆเชิญ
คือเด็กๆเขาจะกลับแล้วนะคะพี่ๆเขาจะหนีกลับ
ต่อไปเราก็ต้องดูแล้วเดี๋ยวนี้
มา
บ้านแล้ว
ก็เรา
ค่อยๆตลอดลำมา
ดู
ดูครับมันคึกดูมันคึกดูมันคึก
ตัวป่วนของเรานะคะ
มือนี้มันคึก
โอ้ยตายแล้ว
ไปสวมหน้ามัน
เอ้ยไปแล้วเว้ย
ไอ้กี่กล้องกี่
มันอยากมาเล่นกับเพื่อนเว้ย
ดูเด็กดื้อของเรานะคะ โอ้พี่ๆเข้าไปแล้ว โอ้ยพี่เข้าไปแล้ว ทำยังไงดีทำยังไงดี
เดี๋ยวพ่อปล่อยเดี๋ยวพ่อปล่อยเดี๋ยวพ่อปล่อย
โอ้ยอยากเล่นด้วยโอ้ยอยากไปกับเขาเอ้ยโวยวายครับเอ้ย
พี่ๆเขาหนีกันแล้วนะคะ โวยวายเลยนะคะ
เดี๋ยวพ่อปล่อยให้
เอ้ยอยากไปกับเขาเอ้ยขอแม่เล่นด้วย
อันนี้พ่อสอนให้นี่
โอ้ โซ่ลุกแล้วประมาณระวังเอ้ยโซ่ติดแล้ว ผูกไว้นะครับถ้าเดี๋ยวจะเกะออกนะครับ
มาพ่อจะแกะให้มาไม่ยอม
พอจะแกะให้นะคะ ไม่ยอม
ไม่ยอมให้เกะโซ่นะครับต่อไปพ่อจะเกะควานเพราะว่าออกไปแล้วก็จะเกะโซ่ไว้ให้
จะดันตามเพื่อนๆไปนะคะ
เกะเอ้ยชุบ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 เอ้
เอ้ยไม่ทัน
ย
จะไปทำไมหลุดแล้วไป ไปชะเง้อดูเขานู่นแหละ
อยากไปเล่นกับเขา กลับบ้านแล้วเสกจันโวยวายใหญ่เพราะว่าพ่อจะไปตัดหญ้าแล้ว
ดูนะคะ เด็ก
บ๊ายบายไปแล้วครับ
เป็นยังไงลูก
เราจะไปตัดหญ้า
สงสารเด็กน้อยนะคะ
โอ้ยเขาไปแล้ว
พี่คนนี้กลับบ้านแล้ว
เขากลับบ้านแล้วลูก
โอ้ยดมอึของเขาเลยค่ะทีนี้ เขาทิ้งแต่ร่องรอยไว้ให้เนาะ
เขาทิ้งแต่ร่องรอยไว้บ่ลูก
เขาทิ้งแต่กลิ่นฉี่กลิ่นอึไว้ให้ดมเนาะ โอ้ยงอนแล้วนะคะ งอนไปหาแม่ลำไยแล้วตะกี้แม่
กินนมเมื่อกี้แม่เรียกไปกินนมไม่ยอมไปนะ
เรียกตะกี้2-3 รอบไม่ยอมเข้าหาแม่เลยนะคะ พอ พี่ๆเข้าไปหน้าง้อยเข้าหาคุณแม่เลย เศร้าส้อยง้อยเงาเข้าหาคุณแม่ เติมพลังด้วย ตะกี้แม่เรียกไม่ยอมเลยนะคะ
ไม่ยอมไปเติม
เอ้ยเนาะ
ดันมองไปดันอะไร
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะแม่ๆจ๋าให้ดูความน่ารักความแสนสนของน้องๆนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะขอให้ ก็ฝากแม่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ